นี่นะครับ อยู่ห่างยังไม่ถึง 10 เมตรนะครับ ยังไม่ไปเลยครับนกป่ายังขันจ้อยเลยครับเนี่ย เชื่องมากเลย ขับมาว่าจะไล่ให้มันออกมัน ไม่ออกครับ แล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ยไม่เข้านกไม่หานกต่อเลย มันขยับแล้วครับขยับ สองสามเก้า เมื่อนกป่าโค อยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่เดินเลยครับนกป่า พักใหญ่แล้วครับ อันนี้อยู่ใกล้ๆเลยไม่บินเลยเดิน จะมาไล่ก็ ไม่ไป นั่งถ่ายวิดีโอใกล้ๆเนี่ยครับ มันค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไป มาลุ้นกันครับว่ามันจะเหยียบไหม เอาลงแล้วนะครับเอาลงดีกว่า นกป่า ขันแต่ไม่ยอมเข้าหานกต่อเลยนะครับ ยืนนิ่ง เหมือนรู้นกป่าเหมือนรู้แต่เชื่องมากเลยอยู่ใกล้ๆนี่ยังไม่บินเลยนะครับขันเรื่อยเลย งั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ